สวัสดีค่ะนะ แสงอาจจะไม่มีนะ เติมแสง เดี๋ยวนะ แบตแบตมันจะหมดนะ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปนะคะ วิธีการเริ่มต้นการขายออนไลน์นะคะ เราจะเสกออเดอร์เสกยอดกลางอากาศได้ยังไงนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้อะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมหรือเซรั่มหรือกระเป๋าหรือสบู่หรือ น้ำยายา น้ำยา น้ำยา ยาลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ หรือว่ายาสระผมอ่าหรือว่า ลิปอ่านะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายอะไรนะคะ เราก็ไปหาภาพค่ะ อะไรเรามา add นะคะ แล้วก็มาโพสต์ขาย วิธีการขายเนียนนะคะ ขายตัวเองขายยังไงคะ ที่จะแบบว่าไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้ปิดการกั้นมองเห็นนะคะเอาเวลาไลฟ์สดออกมาไลฟ์ขายหรืออัดคลิปเนี่ย เราก็ขายเนียนค่ะ ขายเนียนขายยังไงล่ะ เราก็พูด เหมือน สมมติว่าจะขายเซรั่มใช่ไหม เราก็ มาสอนวิธีการแต่งหน้าก็ได้นะ สอนวิธีการแต่งหน้าหรือ สอนวิธีการขาย อะไรก็ได้นะ หรือลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ให้คนมีความสุขอะ่ะ นั่นแหละนะคะเขาเรียกวิธีการขายเนียน หรือว่าบางทีคุณแต่งหน้าไปแต่งหน้ามาไลฟ์สดบ่อยๆ อยู่ที่หน้าเราเด็กขึ้นน่ะนะคะ แล้วคนที่เขา มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้า เขาจะเขาจะรู้เลยอ่ะ เขาจะอยากซื้อเราค่ะนะคะ ยิ่งยิ่งเราเอาหน้าสดเรายิ่งจริงใจกับคนซื้อเท่าไหร่นะคะ อ่านะคะ คนซื้อเนี่ยเขายิ่งจะชอบโหจากที่เขาแบบดูสิ แต่ก่อนดูหน้าตาเขาสิ เดี๋ยวนี้ผิวเขาดีมากหน้าเขาเด็กลง โอ้ยเขายิ่งอยากจะมาซื้อค่ะนะคะวิธีการขายเนียนมันไม่ยากนะคะ เราก็เริ่มเวลาเขียนแคปชั่นล่ะเขียนยังไง อืม คนทุกคนก็ต้องเริ่มการเขียนแคปชั่นจากปัญหาอยู่แล้วค่ะนะคะ คุณต้องคุณต้องเล่าประสบการณ์ของการปัญหาของคุณสู่ความดีของคุณอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นค่ะ วิธีการเขียนแคปชั่นนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่น เราเคยมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้ายังไงอ่ะเรามาใช้เซรั่มตัวนี้ใช้กระเป๋าตัวนี้แล้วมีชีวิตดีขึ้น อ่า เหมือนพี่นิดใช่ไหม พี่นิดเคยมีปัญหาคิดลบ เงินเหลือติดตัวสองร้อยห้าสิบไม่รู้หนทางชีวิตว่าจะทำยังไงดี ก็เลยตัดสินใจเรียนรู้คลิปมหากาพย์ทั้งที่เราก็ขายออนไลน์อยู่แล้ว เราก็รู้ว่าหาเงินยังไง มันมันหาง่ายอยู่แล้วอะในโลกออนไลน์ใช่ไหม เราก็เรียนรู้เพิ่ม เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีขาดตกบกพร่องว่า เอ้ยทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที พอเราเรียนรู้แล้วเออเรียนรู้กับครูไปแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เห็นไหม คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขายออนไลน์อ่ะในการเลือกใช้สินค้าแล้วก็มาโพสต์ขาย อย่าไปคิดแค่ว่าตัวเองเป็นแค่ตัวแทนโพสต์นะ ให้เรารู้สึกไปเลยว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราจะเป็น ซี อี โอ เป็น dealer สักวันเราจะเป็น มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง เราจะเป็นนักธุรกิจนะ เราจะลงทุนตัวเนี้ยเยอะๆ แล้วก็มีตัวแทนเยอะๆ แล้วก็มีคนมาสั่งซื้อเยอะๆ อืม คุณต้องหาวิธีค่ะ ว่าเราจะทำอย่างไรนะ เราถึงจะดังเหมือนคนนั้นน่ะ เราถึงจะมีคนติดตามเป็นหมื่นๆ เป็นล้านๆคนเหมือนคนนั้นน่ะ เออ ถ้าสมมติว่าคุณอยากมีคนติดตาม คนติดตามเป็นหนึ่งล้านคนก็คุณก็ไปหาไอดอลของคุณที่มีคนติดตามเป็นล้านคนน่ะ เออเขาเขาสร้างตัวตนแบบไหนนะ ที่ทำให้คนติดตามเขาเป็นล้านคนได้ เขาให้ความสุขคนแบบไหนนะ อะไรอย่างเงี้ย คนส่วนมากก็ จะชอบสอนเกี่ยวกับการแต่งหน้าหรือชีวิตการกินหรือความสุขเกี่ยวกับการเต้น หรือว่าสร้างคุณค่าให้กับผู้คนในยุคสมัยนี้นะ ที่เขาทำทำกันนะ เออนะคะโอ้ยคนทั่วประเทศไทยมีเป็นล้านล้านหรือทั่วโลกเนี่ยมีเป็นพันพันล้านคน อย่างน้อยมีสัก หนึ่งพันคนน่ะ ที่เขามาติดตามเราแค่เนี้ย คนที่ติดตามเรานั่นแหละจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นทรัพย์สินของเราค่ะนะคะอาจารย์คนหนึ่งเคยสอนว่ารู้หรือเปล่าว่าทุกวันทุกวันนี้คนที่ติดตามเราน่ะ จะเป็นทรัพย์สินของเราค่ะนะคะ <laughs> อ่านะคะ ถ้าคุณไม่รู้คุณพลาดมากในยุคสมัยนี้นะคะว่าทำอะไรที่มันจะทำให้คุณมีเงินเข้ามาแบบ วันนี้คุณเริ่มเพิ่มทำมันก็ยังไม่ได้เยอะหรอก แต่ความที่คุณทำสม่ำเสมออ่ะ สมมุติว่าคุณมีคนติดตามคุณเยอะรักคุณเยอะอ่ะ คุณทำให้เขารักคุณเยอะๆอ่ะ แล้วทีเนี้ย สิ่งนั้นจะกลายเป็นทรัพย์สินแล้วขึ้นไปสิหยิบขึ้นสิ เร็วๆ ก็ลองหาสินค้าดูแล้วก็ลองสร้างตัวตนนะคะ แล้วก็ลองเสกยอดกลางอากาศดูค่ะ ลองโพสโพสโพสนะคะ ค่ะ เผื่อจะได้ออเดอร์นะคะเผื่อจะได้เงินหาง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะนะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ง่ายมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอเป็นแรงใจให้กับทุกคนที่เพิ่ง เริ่มต้นหรือยังไม่ได้เริ่ม แต่อยากจะเริ่มค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ อย่าคิดนานนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า